สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูแมมขนแกะนะคะ และเราจะมาพูดถึง 4 ปัจจัยหลักที่จะทำให้เราเลี้ยงแมมขนแกะได้สวยงาม ขนฟู เป็นสีขาวเหมือนของคนอื่นนะคะ ปัจจัยที่ 1 เลยก็ต้องขึ้นอยู่กับลักษณะของแต่ละต้นตั้งแต่เล็กๆนะคะ ยิ่งถ้าต้นไหนตอนเล็กๆขนเขาฟูฟูกว่าเพื่อนนะคะ ขนหนากว่าเพื่อน เวลาที่เราเลี้ยงเขาโตมาเทรนแดดไปเนี่ย เขาก็จะขนฟูกว่าเพื่อนนะคะ อย่าง2ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เขาจะเป็นลักษณะมีหนามอยู่ แต่ขนเขาจะจุกฟู ฟูกว่าเพื่อนนะคะ เวลาที่เราเลี้ยงมาเนี่ยเขาก็จะฟูกว่าเพื่อน ในขณะที่ต้นนี้เนี่ยตอนเล็กๆขนเขาไม่ฟูเท่าต้นนี้ ขนเขายาวก็จริง มีหนามเหมือนกัน แต่ว่าเขา ไม่ขนเขาไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะคะ เราเลี้ยงไปเลี้ยงมาเขาก็จะฟูไม่เท่าต้นนี้นะคะ ในขณะที่ต้นนี้เนี่ยขนเขาก็อาจจะไม่ค่อยฟูเท่าต้นนี้ หนาไม่เท่าต้นนี้ แต่ขนเขายาวกว่า แล้วก็หนามของเขาเป็นหนามตรงนะคะ ไม่ทิ่มมือ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลี้ยงเขาโตมาเนี่ยเขาฟอร์มของเขาก็จะออกมาไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นเล็กๆกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูต้นที่เพิ่งแยกพอร์ตเขาไปนะคะ เราจะเห็นความแตกต่างของเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่านะคะ อย่าง2ต้นนี้นะคะ เขาขนฟูเหมือนกันนะคะ แต่ว่าฟูคนละแบบนะคะ ต้นนี้เนี่ยขนเขายาว แต่ว่าเขาจะไม่หนาเท่าต้นนี้ ในขณะที่ต้นนี้ขนสั้นขนจุกๆ แต่ว่าหนาม ขนของเขาก็จะหนากว่าต้นนี้นะคะ เป็นผู้ๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลี้ยงฟอร์มเขาโตมาเนี่ย ต้นนี้ก็จะฟูไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนต้นนี้เนี่ยก็จะไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ต้นนี้เขาก็จะหยิกหยองฟูๆ ส่วนต้นนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นจุก แล้วก็เวลาที่เราเทรนแดดไปเนี่ยเขาก็จะฟูขาวสวยงามนะคะ ในขณะที่ต้นนี้นะคะเขาก็ขนก็จะยาวๆเหมือนต้นนี้นะคะ แต่ว่าขนเขาจะหนาไม่เหมือนกัน ไม่เท่าต้นนี้นะคะ หนามเขาชัดเจน ต้นนี้เนี่ยบางทีถ้าเขาโตมาเขาก็อาจจะเป็นขนแกะหลุดฟอร์ม หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาโตมาแล้วเขาพัฒนาตัวเอง เขาก็อาจจะเป็นขนแกะที่สวยงาม เพียงแต่ว่าขนเขาก็จะไม่หนาเท่าต้นนี้นะคะ ในขณะที่ต้นนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบทรงแบบนี้นะคะหนา ตุ่มน้ำเขาจะยาวๆ แล้วก็ขนเขาจะจุกๆสั้นๆแบบนี้ มีขนอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างในตรงนี้นะคะ ลักษณะขน2ชั้น เวลาที่เราเลี้ยงโตมาเขาก็จะฟอร์มไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกต้นไม้นะคะ เราก็เลือกตั้งแต่แรกๆตอนที่เขาเล็กๆนะคะ เวลาที่เราเทรนแดดหรือว่าเลี้ยงจนเขาโตมาเนี่ย ฟอร์มของเขาก็จะได้ตรงตามใจเรานะคะ หลังจากที่เราเลือกต้นของเขาได้แล้ว ปัจจัยต่อมาการเลี้ยงดูนะคะ การเลี้ยงดูสำหรับแมมขนแกะเขาเป็นไม้ที่ต้องการแสงเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเลี้ยงในจุดที่แสงเพียงพอ ถ้าแสงไม่เพียงพอจะทำให้ต้นของเขายืด แล้วก็ขนของเขาไม่ฟูนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเลี้ยงดีแค่ไหนขนเขาก็จะไม่ฟูนะคะ จุดนี้มุมเกษตรจะเลี้ยงในโรงเรือนนะคะ จุดที่ไม่พรางสแลนเนาะ จะมีคลุมแค่พลาสติกอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าร้อนเราก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนบางทีเขาก็อาจจะสุกได้นะคะ เดี๋ยวพอเราพูดถึงเรื่องสุกเนี่ยเราก็จะมาดูเรื่องของดินนะคะ ดินที่จะใช้เลี้ยงแมมขนแกะนะคะ ต้องเป็นดินโปร่งๆ อย่าให้เขา อมความชื้นหรือว่าขังน้ำได้นะคะ เราต้องเลี้ยงในดินที่มีส่วนผสมของหินภูเขาไฟเยอะๆหน่อยนะคะ ถ้าดินไม่โปร่งพอเนี่ยจะทำให้เขารากไม่เดิน แล้วก็โอกาสที่เขาจะเน่าก็จะสูงนะคะ เพราะว่าแมมขนแกะเนี่ยเนื้อเขาค่อนข้างที่จะอ่อนนะคะ มีปัญหาเรื่องเน่าค่อนข้างง่ายนะคะ ต่อมาปัจจัยที่4นะคะจะเป็นในเรื่องของการให้น้ำนะคะสำหรับแมมขนแกะเนี่ยการให้น้ำสำคัญมากๆนะคะ ถ้าเราให้น้ำเยอะเกินไปเขาก็จะเน่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราให้น้ำเยอะเกินไปเนี่ยต้นเขาจะโตไวมากนะคะ เมื่อเขาโตไวเนี่ยหนามเขาก็จะยืดยาว เราจะเห็นต้นของเขาชัดเจนนะคะ ขนของเขาก็จะไม่ฟูเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการที่จะให้เขาฟูๆก็คือเราอย่าให้น้ำเยอะจนเกินไปนะคะ ให้พอดีพอดี อย่างที่สวนเนี่ยจะให้น้ำแค่อาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ แต่ถ้าใครที่ให้น้ำน้อยจนเกินไปเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนต้นนี้นะคะ ต้นนี้ขนฟูสวยมากเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเพื่อนๆลองแหวกดูข้างล่างตรงนี้นะคะ ตุ่มน้ำเขาเนี่ยจะขาดน้ำเหี่ยวแห้งแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ปล่อยให้ขนแกะเหี่ยวแห้งแบบนี้เนี่ย โอกาสที่เขาก็จะแห้งตายไปเลยก็มีเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ เขาจะเป็นขนแกะลูกผสมนะคะ อยู่ในกลุ่มของน้องแมวนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่วางน้องแมวนะคะ ต้นนี้เนี่ยเขาจะสวยมากเห็นไหม ขนเขาจะหนาไม่เหมือนน้องแมวต้นอื่นๆนะคะ สวยมากๆ แต่ลองสังเกตดูนะคะว่าเขาได้แห้งตายไปแล้วนะคะ ต้นนี้เห็นไหม เขาได้แห้งตายไปแล้วนะคะ ต้นนี้เนี่ยก็คือตอนแรกๆเนี่ยก็คือเขาเริ่มขาดน้ำเหมือนต้นเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้เอามาดูแลรดน้ำนะคะ ไปๆมาๆก็คือเขาแห้งตายไปแบบนี้เลย ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่อันตรายมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องรดน้ำอย่าให้เยอะเกินไป แล้วก็อย่าให้เขาขาดน้ำมากจนเกินไปนะคะ นี่ก็เป็น4ปัจจัยหลักที่จะทำให้เราเลี้ยงแมมขนแกะได้ขนฟูสวยงามแบบนี้นะคะ แถมด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรารดน้ำถ้าเราหลีกเลี่ยงได้เนี่ยเราอย่ารดน้ำโดนขนของเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รดน้ำโดนขนของเขาเนี่ยขนของเขาก็จะฟูสวยงาม อีกอย่างหนึ่งก็คือจะไม่มีคราบน้ำไปเปื้อนบริเวณขนของเขานะคะ ขนของเขาจะฟูขาวสวยงามนะคะ อย่างตรงนี้เขาโดนน้ำไปเขาจะมีคราบของ น้ำนะคะ ฝุ่นเอยอะไรเอยมาเกาะนะคะ เขาก็จะกลายเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ไม่สวยนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู4ปัจจัยหลักที่เราจะเลี้ยงแมมขนแกะให้ขนฟูสวยงามเหมือนของคนอื่นๆนะคะ สรุปก็คือต้นพันธุ์นะคะ ต้องเป็นต้นพันธุ์ดีที่ตรงตามใจเรานะคะ ข้อที่2ก็คือการเทรนแดดนะคะ ข้อที่3การให้น้ำ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือดินนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปปรับใช้แล้วก็ลองเลือกดูนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมา สำคัญที่สุดก็คือลักษณะต้นของเขานะคะ ถ้าต้นของเขาฟูเราเลี้ยงยังไงเขาก็จะฟูนะคะ แต่ถ้าต้นของเขาไม่ฟูเท่าไหร่เนี่ยเทรนแดดยังไงเขาก็จะสวยงามไม่เท่ากับต้นที่เขาสวยงามมาตั้งแต่แรกๆนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูแมมขนแกะแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ